สวัสดีครับผม Bomb Tuner นะครับผม อันนี้เป็น XLT 2.2 Auto นะครับ ลูกค้าได้มือ 2 มานะครับ ก็คันนี้มี ใส่ท่อลมดีเป็น เหล็กหล่อนะครับผม แล้วก็ ที่เหลือก็มาล้างอุดกับผมนะครับ พร้อมกับ remap เน้นใช้งานไปคันเร่งเบาๆไวๆเลยนะครับ ลูกค้ามาจากสัตหีบนะครับ คันนี้ ก็ walk in มา <laughs> อันนี้ถามจริงพี่เคยคุยกันมาก่อนไหมในแชทในอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เลยครับยังไม่ได้
จริงเหรอ ก็ตามผลงานตามอะไรมาแล้วก็เข้ามาเลย
ใช่ครับใช่
โอ้สุดยอด
เห็นโพสต์เห็นอะไร
นี่ครับผม
ติดตามอยู่
<laughs> แล้วไม่ถามรายละเอียดกันก่อนด้วย มาถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำเลย ประเด็นที่สุดเลยก็คือไม่ถามราคาผมก่อน ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ครับผม นี่ครับ ก็ผมก็ปรับจูนเน้นใช้งานตามสไตล์ของผมนะครับ คือคันนี้รถได้มือสองมา ผมเปิดไฟล์มาเนี่ย มันเคยจูนมาแล้วแล้วจูนมาเยอะมาก จูนมา ก็ถามว่าหนักไหมก็หนักแหละ แต่ว่าข้อเสียคือ ตัวลูกค้าเองอ่ะรู้สึกว่ารถมันอืดเวลาขับช้า ขับแบบในซอยหรือรถติดๆอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันอืดแต่พอลอยตัวเนี่ยวิ่งทางไกลเนี่ยวิ่งจากสัตหีบมาเนี่ยพอเติมแซงเติมอะไรอ่ะคือรถมันวิ่งดีแหละเดินดีเลยถูกไหมครับ
ใช่
กระชากดีเลยแหละแต่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันอืดจังแต่อารมณ์แบบว่ามาแล้วก็เลยทำถูกไหมอันนี้ผมเข้าใจอารมณ์เลยว่าเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วก็ทำไปก่อนแต่คือพอมารู้ว่าตัวเองเป็นไฟล์จูนยิ่งตกใจหนักเข้าไปใหญ่
ได้ ใช่
<laughs> ครับผมก็เลยอธิบายไปแล้วว่าการคือเกียร์ออโต้อ่ะโดยตามหลักมันไม่ใช่แค่ฟอร์ดหรอกหลายๆค่ายเลยอ่ะถ้าเราจูนแบบเกียร์ธรรมดารถมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละวิ่งอย่างนั้นเลยท่านั้นเลยนะครับก็คือแบบขับช้าอืดอ่ะอืดกว่ารถเดิมโรงงานเวลาต่อเกียร์อาจจะมีกระชากแรงบ้าง บางคันบางไฟล์ที่ผมเคยแก้มาเนี่ยถึงขั้นเกียร์ไม่เปลี่ยนก็มีนะ โหดๆมาเลยนะครับแต่พอโอเคถ้าเราออกตัวแบบกดออกไปเลยโอ้โหยังไงก็ขับดียังไงก็แรงรถมันยังไงก็แรงนะครับก็อันนี้ผมก็จัดการล้างไฟล์ไปให้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรถเยอะๆแบบนี้ขับช้าๆแบบนี้ feeling เป็นไงครับ
ดีมาก
เปลี่ยนไปเลยนะ
ใช่
มันมีกำลังมากกว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับแตะเบาๆก็
ครับผม ใช่ครับแล้วคันเร่งถ้ารถเยอะอย่างเงี้ยคันเร่งคุมได้ไหมไวไปไหม เพราะว่าคันนี้
ได้ครับผมว่าคุมได้
ผมเห็นคันเร่งเท้าเนี่ยใส่ Raptor มา ที่ใส่มาคือใส่คันเร่ง Raptor มาละ นะครับคือคันเร่ง Raptor อ่ะมัน จะรู้สึกให้ความรู้สึกว่ามันเบากว่าคันเร่งของ Ranger เดิมนะครับผมมันจะเบากว่านิดนึงถ้าเทียบคันเร่งไฟฟ้าประมาณเบอร์1เบอร์2ประมาณนี้แหละในบางปีนะ
ครับ
บางปีเปลี่ยนใส่คันเร่ง Raptor แล้วรู้สึกท่าเดิมด้วยเพราะมันเหมือนกัน <laughs> มันใกล้เคียงกันอันนี้ผมบอกกันตามตรงเลยนะครับ ก็ทีนี้มันก็เลยทวีคูณมันก็เลยบวกเพิ่มจากไฟล์ผมไปอีกก็อีกระดับหนึ่งก็กลัวว่าถ้ารถเยอะแบบนี้ จะเก่งเกินไปไหมหรือคุมยากไหมถ้าคุมยากเราจะได้ปรับจูนลดลงให้พี่ไปเลนกลางนะครับแล้วก็อยู่เทิร์นใต้สะพานข้ามแยกนี้ นะครับ เดี๋ยว ได้จังหวะแล้วลองเติมแซงดูลองกระชากแซงดูว่า มันไปได้ขนาดไหนเนี่ยครับผม แต่เบาเบามากด้วย <laughs> เพราะรู้เลยเกียร์มันไม่
แต่เบาๆก็
kick down มัน kick down ลงมาไม่เยอะนะครับ ขับสนุกเลยนะครับผม
แต่ตอนผมมาเนี่ย
คนละเรื่องไงนะ
เวลาเหยียบแซงเนี่ย
เออ
มัน feel แบบ
มันไม่มาให้ คือมันมาแหละแต่มันมาช้า
ใช่
แต่พอมันมาแล้วมันแรงเลยถูกไหมครับ
ครับ
มันกระชากไปเลยก็คือแบบ มันไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ต่อเกียร์เหมือนรถโดนชนตูดอ่ะ
ใช่
<laughs> ยังจังหวะต่อเกียร์มันจะกระชากแรงๆหน่อย คือเดิมๆโรงงานก็แรงแล้วนะ
ตกใจ ครับ
แล้วพอรถมันมีกำลังเพิ่มขึ้นมามันก็เลยแรงกว่าเดิม มันก็เลยกระชากแบบเวียนหัวเวียนหัวหน่อย นะครับ เนี่ยลองกดเล่นเลยครับตรงเนี้ย นี่ใช้คันเร่งน้อยมาก ถูกไหมแต่ธรรมดาเอง
ใช่
ครับผมโดยรวมเป็นไงครับ ชอบไหมครับ ประมาณนี้
ชอบครับ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตส่งงานกันก่อนครับผม